วันนี้เรามากับลาบปลาช่อนกรอบคีโต มาเริ่มกันเลย เราเอาปลาช่อนไปล้างกับเกลือค่ะ ดับความคาวค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาหั่นตัดเป็นชิ้นสี่เหลี่ยม แล้วก็อบในหม้ออบลมร้อนค่ะ เราใช้ สองร้อย องศา ยี่สิบ นาที แล้วเราต่ออีก สิบห้า นาทีค่ะ ช่วงรอปลาเราทำต้มจืดตำลึงใส่เต้าหู้ไข่ค่ะ ตั้งน้ำใส่ผงปรุงรสคีโตแล้วก็คิโคแมนหนึ่งช้อน เกลือนิดนึงค่ะ แล้วก็ใส่ตำลึงลงไป แล้วก็ใส่เต้าหู้ไข่ค่ะ เสร็จแล้วมาหั่นเครื่องลาบค่ะ หั่นพริก หัวหอม ต้นหอม ผักชี เสร็จแล้วเรามาผัดข้าวกันค่ะ ข้าวดอกกระหล่ำที่ปั่น แล้วก็ไข่สองฟอง อันนี้ ยี่สิบ นาทีแรกเราไปต่ออีก สิบห้า นาที ส่วนข้าวเราใส่น้ำมันงาเพิ่มค่ะ แล้วก็ใส่ต้นหอม เพิ่มสีสันผัดต่อจนสุกค่ะ แล้วก็ใส่ถ้วย เรามาตำถั่วเพื่อแทนข้าวคั่วค่ะ ตำแอลมอนด์ แล้วก็เหลือถั่วหิมพานต์ไว้ แล้วก็มาหั่นแตง หั่นมะนาว น้ำยำเราใส่น้ำปลาสองช้อน น้ำมะนาว น้ำตาลอิริทริทอลสองช้อนค่ะ เสร็จแล้วใส่ที่เราหั่นไว้ค่ะ ปลาสุกได้ที่แล้วก็ใส่ลงไปเลย คนผสมให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ใส่ต้นหอม ผักชีค่ะ แล้วก็ถั่ว คลุกเคล้าแล้วเราก็เติมพริกป่นไปอีกนิดนึง เสร็จแล้วมาจัดจานกันค่ะ ตักต้มจืด ข้าว ตกแต่งด้วยงานิดนึงกับผักชี เทลาบลงไปเลย ตกแต่งด้วยแตงกวาญี่ปุ่น เสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟ เจน